พอเข้าสู่หน้าฝนฝนตกมากโรคภัยไข้เจ็บที่ถามหาก็เช่นโรคหวัดอย่างเงี้ย โดยเฉพาะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่โอ้โหอันนี้บางคนต้องเข้าโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยกันนะครับที่สำคัญนอกเหนือจากไข้หวัดใหญ่แล้วโควิดก็ยังไม่หมดไปกระทรวงสาธารณสุขก็เลยมีการจัดเป็นแคมเปญ วัคซีนคู่สู้หน้าฝน <laughs> นะครับฉีดเลยนะครับทั้งป้องกันไข้หวัดใหญ่ทั้งป้องกันโควิด -19 ที่สำคัญ วัคซีนเนี่ยนะครับมีความปลอดภัย นั่นก็คือมีผลข้างเคียงน้อย และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเมื่อฉีดวัคซีนแล้วเมื่อป่วยแล้วโอกาสที่จะอาการหนักโอกาสที่จะเสียชีวิตจะลดน้อยลงหลายคนสงสัยเอ๊ะนะครับไปทีเดียวจะฉีดวัคซีน2เข็มนี้แล้วจะฉีดยังไงฉีดได้ครับฉีดที่ต้นแขนคนละข้างเลย โควิด -19 ฉีดข้างหนึ่งนะครับ ป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็ฉีดอีกข้างหนึ่งฉีดได้เลยฉีดพร้อมกันเลยโดยเฉพาะที่เขาย้ำก็คือช่วงนี้ฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยง เพราะอะไรครับเพราะว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยเวลาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ป่วยติดเชื้อโควิด -19 โอกาสที่จะอาการหนักโอกาสที่จะเสียชีวิตจะสูงกว่ากลุ่มอื่นเพราะฉะนั้นรอบนี้ในส่วนวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กระทรวงสาธารณสุขเขาเลยเน้นนะครับที่จะฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงที่ว่านะครับกลุ่มแรกก็คือสตรีมีครรภ์ที่อายุครรภ์4เดือนขึ้นไปกลุ่มต่อมาคือเด็กที่อายุ6เดือนถึง2ขวบและกลุ่มต่อมาคือกลุ่มผู้สูงอายุอีกกลุ่มครับก็คือกลุ่มที่ป่วยทาลัสซีเมียแล้วก็ภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยก็ถือว่าสามารถที่จะไปรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้เลย อีกกลุ่มครับก็คือกลุ่มโรคอ้วน มีดัชนีมวลกายนั้นเกินค่ามาตรฐานกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่พิการทางสมองนะครับและกลุ่มที่ป่วย7โรคเรื้อรังนั่นคือปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับหอบหืด ป่วยเป็นโรคหัวใจ หลอดเลือดสมองนะครับไตวายมะเร็งและเบาหวานถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอันนี้สะดวกหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแอปเป๋าตังเข้าไปที่กระเป๋าสุขภาพ แล้วก็ไปนัดวันในการฉีดวัคซีนได้เลย ฉีดที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนั่นแหละของรัฐนะฉีดได้เลยสามารถนัดได้หรือจะโทรสายด่วนก็ได้นะครับ1330กด8แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปที่โรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้านนะครับสามารถที่จะไปนัดในการฉีดวัคซีน แพ็กเกจคู่นะครับวัคซีนคู่สู้หน้าฝนได้เลยกระทรวงสาธารณสุขเขามีการจัดเตรียมวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ไว้ 5,260,000 โดสย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่าในส่วนของกลุ่มเสี่ยงให้รีบไปรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ภายในวันที่31 สิงหาคมนี้ นะครับและไหนๆก็ไปรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ด้วยเลยเป็นแพ็กเกจวัคซีนคู่สู้หน้าฝนครับ